ที่เวลาทำบุญแทบล้มแทบตายจะเป็นยักษ์นั่นเลย ปั้นรูปไว้กราบไว้ไหว้ก็รูปยักษ์เวลาเราตายแล้วเราจะไม่เป็นยักษ์เลย จิตมันยึดไง เราเข้าใจยัง ยึดหมามันก็ตายเป็นหมานั่นแหละ ยึดแมวมันก็ตายเป็นแมวยึดนกมันก็ตายเป็นนกนั่นแหละนั่นแหละจิตสุดท้ายมันยึดอะไรล่ะ ก็บอกว่าไอ้รูปปั้นนี้เป็นยักษ์นี้เลิศยักษ์นี้ประเสริฐก็เอายักษ์นั้นเป็นอารมณ์แห่งจิตบั้นปลายสุดท้ายตายไปก็จะเป็นยักษ์ พวกเราชอบเลยโอ้ยทำบุญเท่านั้นแทบตาย สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเจดีย์โอ้ยสารพัดที่จะทำถือศีลแปดด้วยตายไปเป็นยักษ์ เหมือนในพระชาติหนึ่งที่พระเจ้าเกิดเป็นพราหมณ์ที่ยากจน เห็นพญานาคกับราชาพระมหากษัตริย์ นำทรัพย์สมบัติมาอวดกัน พญานาคก็นำทรัพย์สมบัติในท้องมหาสมุทรขึ้นมากองอยู่ริมฝั่ง ราชาพระมหากษัตริย์ก็นำทรัพย์ของตัวเองก็เอามากองใกล้ๆกันเพื่ออวดกันว่าใครจะมีทรัพย์สมบัติมาก ผลสุดท้ายพระราชาที่เป็นมนุษย์แพ้เพราะว่า ทรัพย์สมบัติของพญานาคมากกว่า ในสมัยนั้นพุทธเจ้า เกิดเป็นพราหมณ์ที่ยากจน ก็เลยไปถามฝูงชนว่านี่ทรัพย์ของใครนี่ทรัพย์ของใคร ฝูงชนก็บอกว่านี่ทรัพย์ของพญานาคนี่ทรัพย์ของราชาพระมหากษัตริย์ โอ้ยว่าทรัพย์ของพญานาคมากที่สุดทำยังไงหนอจึงจะ ได้ทรัพย์สมบัติมากจะได้เป็นพญานาคเห็นไหมล่ะ ทำยังไงหนอจะได้เกิดเป็นพญานาคเอาแล้ว กิเลสเตจีขึ้นในใจของพระองค์ในสมัยที่เวียนว่ายตายเกิดยังไม่สามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณเพราะบารมีสร้างยังไม่เต็ม มีกลุ่มหนึ่งบอกว่าเอ้ยถ้าต้องการเป็นพญานาคง่ายง่าย เพียงถืออุโบสถศีลแล้วปรารถนาเป็นพญานาค พอได้ยินได้ฟังเท่านั้น ในสมัยที่พระเจ้าอุบัติขึ้นเป็นพราหมณ์นั้นก็เลยถืออุโบสถศีล พอถืออุโบสถศีลปั๊บปรารถนาเป็นพญานาคโดยถ่ายเดียวถ่ายเดียวเวลาตายปั๊บจึงไปเป็นพญานาค เหมือนกับหลับตาแล้วก็ลืมตา พอเห็นรูปร่างของตัวเองเป็นพญานาคโอ้ยน้ำตาร่วงร้องไห้ โอ้ยนี่เราที่สร้างบุญแทบล้มแทบตาย เห็นไหมล่ะความผิดพลาดของพระองค์ เราที่ทำบุญแทบล้มแทบตายถือศีลแปด ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ต้องการมาทุกขติภูมินี่เหรอ เห็นไหมล่ะร้องไห้เลย แต่ต้องยอมรับกัน วันสุดท้ายก็ไม่ยอมเลย ทำยังไงที่จะกลับมาในโลกมนุษย์อีกได้ นั่นแหละถึงวันพระวันอะไร ก็ต้องมาถือศีลเปถือศีลอุโบสถเพื่อปรารถนาเป็นมนุษย์เสียใจร้องไห้อยู่อย่างนั้น ลองคิดดูอย่างนี้นี่มีในพระสูตรก็เลยพูดให้ฟัง เวลานี่ทำบุญแทบล้มแทบตายนี่ต้องการจะเป็นยักษ์อย่างนั้นเลย ต้องการเป็นพญานาคอย่างนั้นเลย พอไปวัดปั๊บ ก็นี่ก็เออพญานาคชื่อนี้นะมากราบมาไหว้นะก็ปั้นไว้ในวัดเห็นไหมล่ะนี่ไหว้พญานาคนี้นะไหว้พญานาคนี้นะจะได้ช่วยพวกเรา ตกแต่งไหมชาวพุทธเรา โหนานอักโขกว่าที่จะออกจากทุกขติภูมิได้ เป็นชาวพุทธแต่ไม่รู้เรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์ไปกราบยักษ์เป็นอาจารย์ ลองคิดดูสิทำไมจึงไม่ ทำให้จิตใจนั้นมันสะอาดสะอ้านจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยถ่ายเดียวถ่ายเดียวถ่ายเดียว ทำไมจึงจิตใจจะต้องวกแวกเวียนซ้ายเวียนขวา คดงอ ไม่รู้จะไปทางไหนบ้าง อยู่วัดวารามก็พากันสร้างพญานาคไว้ ชื่อดังที่ด้วยช้างกราบไหว้บวงสรวงเซ่นไหว้พระก็บ้าพาอุบาสกสิกาทำ ผลสุดท้ายเวลาตายไม่เป็นไรนะ ชาวพุทธเราเวลาตายจึงไปจมในนรกบ้างจึงไปเป็นพวกพญานาคบ้างจึงเป็นยักษ์บ้างเสียใจไหมล่ะเสียใจก็แก้ไขไม่ได้ เพราะพากันไปเองนี่ เจตนาเองนี่เจตนาเป็นยักษ์เองนี่เจตนาเป็นพญานาคเองนี่ นี่เราผ่านไปในวัด เขาตั้งพญานาคเอาน้ำพ่นออกมาในปากพากันกราบกันไหว้พระก็จุดธูปจุดเทียนไปยกมือปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ตกต่ำขนาดนั้นเหลือพระเรา ตกต่ำขนาดนั้นเหลือชาวพุทธเราเนี่ย สุคติภูมิที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ทำไมจึงไม่ทำเอา ทำเอาสิ ทำให้จิตมันหลุดพ้นจากกิเลสเปถี ทำให้จิตมันหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงที่ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ตัดสินปัญหามันที่ เห็นไหมล่ะปัญจวีทั้งห้า เวลาที่จิตหลุดพ้นจาก การถูกจองจำก็อธิษฐานจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันพร้อมกับพระพุทธเจ้า